สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้มีชุดแอร์ออโต้นะครับของ Fortuner นะครับ มาใช้คำว่าอะไรดีนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่อยากแปลงวีโก้ตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ ที่อยากจะให้เป็นแอร์ออโต้เหมือนกับ Fortuner ครับ วันนี้ ผมมี ชุดตู้แอร์ออโต้นะครับ ที่ สามารถไปแปลงใส่วีโก้ ได้นะครับ ใช้คำว่าครบชุดเลยนะ ผมคิดว่าครบชุดนะ ย้ำอีกครั้งคิดว่าครบชุด เพราะว่า พอดีผม ซื้อซาก Fortuner มานะครับ ประมูลมาได้ แล้วก็ ถอดมาเนี่ยครับครบชุดเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมแอร์นะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะ เห็นไหมครับ พร้อมกับ ชุดสายไฟ ใน control หน้า ครบชุดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีระบบฟิวส์นะครับ เห็นไหมครับ ระบบฟิวส์ เดี๋ยวผมให้ดูเซ็นเซอร์ นี่เซ็นเซอร์ของตัว Air Auto นะครับ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ Air Auto แล้วก็ตัวนี้เป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัววัดแสง เห็นไหมครับ ครบชุดเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเอาชุดสายไฟตรงนี้ไปเสียบเนี่ย น่าจะใช้ได้เลย ผมว่านะ เพราะมันตรงรุ่นเลย ผมให้ลูกน้องแกะมาแบบ ไม่ขาดเลยใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ารถคันนี้เนี่ย พลิกมาเป็น Fortuner ตัวแรกๆเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยครับ มี หน้ากากให้ด้วยสำหรับคนที่จะไปแปลงใส่ วีโก้หรือ เนี่ยครับ หน้ากากมันตรงรุ่นเลย เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ชอบลายมันเนาะ ก็แกะออกได้นะ เห็นไหมครับ แกะออกได้ สำหรับเนี่ยใครที่ว่าเป็นวีโก้อยากได้แอร์ดิจิตอลผมว่าซื้อชุดนี้ไปจบนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเห็นไหมครับ ปลั๊กอะไรครบเลยนะครับ ปลั๊กโบเวอร์นะครับ เห็นไหมครับ ตรงรุ่นเลย ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ ของแอร์ดิจิตอลกับธรรมดาจะไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตรงรุ่นเลย มีกล่องควบคุมอะไรให้ครบเลยนะครับ ไม่ได้แกะออกเลยนะครับ ครบๆกันเลย เห็นไหมครับ สภาพสวยเพราะรถมันพลิกมานะ ย้ำนะครับไม่ใช่รถหลุดจำนำหรือรถขโมย ผมประมูล Fortuner มาคันนี้นะครับ แล้วก็มาแกะอะไรขายนะครับเนี่ยดูข้างนี้นะครับเป็นตัวมอเตอร์ ปรับแรงลมนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับมีมอเตอร์มีชุดอะไรของเขาครบเลยควบคุมกับแผงแอร์ดิจิตอล ที่หน้าปัดนะครับตู้แอร์สวยๆเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ผมจะให้ดูนะเห็นไหมครับตู้แอร์สวยๆครบๆเลย เห็นไหมครับ มอเตอร์อะไรเห็นไหมครับ ครบหมดเลย ไม่มีแตกนะฮะ นี้ผมก็อุดเอาไว้ให้กลัวเดี๋ยววาล์วจะเสียนะครับ ครบชุดเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูโดยรวมอีกทีหนึ่ง นะครับครบชุดหมดเลย เอาไปพร้อมติดตั้ง ใน วีโก้ตัวเตี้ยตัวสูงมีหน้ากากอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับครบชุดนะครับราคา ตามที่ ผู้ชมในช่อง YouTube เนี่ยนะครับ เห็นเนี่ยครับราคาชุดนี้เนี่ย 10,000 บาทพร้อมส่งนะครับแต่ว่าการติดตั้งจะต้องไปดัดแปลงอะไรยังไงเพิ่มเติมเนี่ยผมไม่ทราบนะแต่คิดว่า เนี่ยใส่กันได้เลยเพราะว่าชุดนี้เนี่ยถอดมาครบชุดสายไฟอะไรก็ไม่ตัดเลยนะครับแล้วที่สำคัญตัวนี้เป็น ไมล์เรืองแสงด้วยนะครับ มี ตัววัดอัตราความสิ้นเปลืองด้วยถ้าใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ทีหลังเนาะวันนี้มาเอาคลิปของระบบ Air Digital Fortuner ที่จะไปแปลงใส่ วีโก้ มาให้ดูก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์ 0872755588 ปอมครับราคา ทั้งหมดทั้งชุดที่คุณเห็นเนี่ย 10,000 บาทรวมส่งด่วนให้ทั่วไทยครับผม ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ